สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆในระดับชั้นอนุบาล 3 ทุกๆคนเลยค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวันอังคารที่ 8 เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยตรงกับวันอังคาร ซึ่งเด็กๆก็ต้องมาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับคุณครูแป้งเช่นเคยนะคะ วันนี้นะเด็กๆ เราก็มาเรียนกันในหน้าสุดท้ายนะคะ ในหนังสือวิชาภาษาอังกฤษพัฒนากันแล้วนะคะ เราจะไปเรียนกันเรื่องอะไรนั้น ให้เด็กๆเปิดในหนังสือเรียนหน้าที่ 30 เลยค่ะ คะหยิบหนังสือวิชาภาษาอังกฤษพัฒนาขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดไปในหน้าที่ 30 เลยค่ะเด็กๆ เราจะเรียนกัน จนถึงหน้าสุดท้ายกันแล้วนะคะ 30 นะคะอ้าวในหน้านี้นะคะ เด็กๆเห็นอะไรไหมเอ่ยนั่นก็คือรูปอะไรคะ ดูจากรูปภาพแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นวันลอยกระทงใช่ไหมคะ ด้านบนตรงนี้นะคะก็จะบอกว่ายังไงเอ่ย ฝึกร้องเพลงลอยกระทง แล้วก็สนทนาเกี่ยวกับเนื้อเพลงค่ะ แล้วก็วาดภาพนะคะ วาดภาพกระทงด้วยนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าในรูปภาพนี้เนี่ยมันจะเป็นรูปภาพที่เกี่ยวกับวันลอยกระทงใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูคงขออธิบายก่อนว่าวันลอยกระทงก็คือวันมันเป็นพิธีอย่างหนึ่งค่ะ พิธีลอยกระทงเนี่ยเป็นพิธีที่จะจัดขึ้นนะคะใน วันเพ็ญเดือน 12 นะคะ หรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 นะคะ ซึ่งมันจะเป็นวันที่อะไรลูกมีพระจันทร์เต็มดวงเลยใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นที่ช่วงเวลาที่จะมีน้ำหลากก็คือน้ำเยอะเลย น้ำเต็มตลิ่งเลยค่ะ โดยจะมีการนำดอกไม้นะคะนำดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็สิ่งของเนี่ยมาใส่ในสิ่งประดิษฐ์รูปร่างต่างๆ ที่สามารถลอยน้ำได้ นั่นก็คืออะไรคะเด็กๆ นั่นก็คือกระทงนั่นเองค่ะ กระทงนะคะเด็กๆประเพณีการลอยกระทงเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ มีความเชื่อในเรื่องของอะไรคะ การขอขมาแก่ใครเอ่ย พระแม่คงคานั่นเองนะคะ ตามความเชื่อเนี่ยพระแม่คงคาเนี่ยนะคะมีความสำคัญใช่ไหมคะลูก เพราะว่า เราเนี่ยทำไมลูกมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ชีวิตอยู่เนี่ยกับ น้ำใช่ไหมคะ น้ำมีความจำเป็นในชีวิตของเราใช่ไหมคะ ตั้งแต่ดื่มกินอาบน้ำหรือใช้ทำประโยชน์ต่างๆ มากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ต่อชีวิตของมนุษย์มากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเด็กๆจะเป็นเนื้อเพลงค่ะ เป็นเนื้อเพลงลอยกระทงซองนะคะ ก็คือ เด็กๆลองดูกันก่อนนะคะ ในเนื้อเพลงนี้นะคะก็จะบอกว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวคุณครูนะคะจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ แล้วก็จะแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะแนบเพลงนี้ไว้ในท้ายคลิปด้วยว่าร้องแบบไหนร้องยังไงนะคะอ้าวพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆดูเลยนะคะ เพลงนะคะลอยกระทงซองนะคะ November Full Moon Shines ลอยกระทงลอยกระทง And the water high in the gold river and the คลอง ลอยกระลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody full of cheer. We are together at the คลอง Each one with his กระทง As we push away we play. We can see a better day. คุณครูจะแปลให้เด็กฟังนะคะในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ในคืนที่มีพระจันทร์ทำไมลูก พระจันทร์เต็มดวงนะคะ เราจะลอยกระทงกันในเดือนพฤศจิกาใช่ไหมคะ ลอยกระทง ลอยกระทง และก็แม่น้ำในทำไมคะ ก็จะมีระดับที่สูงใช่ไหมคะ In the gold river and the คลองนะคะ ในแม่น้ำเนี่ยก็จะดูเป็นสีอะไรเลยคะ เป็นสีทองเลยในแม่น้ำลำคลอง เพราะอะไรคะ มีแสงจันทร์ส่องกระทบมาในแม่น้ำทำให้แม่น้ำมองดูเป็นสีทองเลยนะคะ ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here แปลว่าเรามาลอยกระทงกันที่นี่ and everybody full of cheer และพวกเราทุกคนก็ต่างมีความสุขใช่ไหมคะ We're together at the คลอง แล้วไงต่อคะลูก เมื่อเรามีความสุขแล้วใช่ไหมคะ Each one with his กระทงนะคะ เด็กๆก็ทำไมคะ ลองดูสิคะ which one ตัวนี้นะคะ แปลว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีกระทงเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ จะมีคนถือกระทงไปของเราก็จะมีหนึ่งกระทงใช่ไหมลูกนะแต่ละคนก็จะมีกระทงเป็นของตัวเอง As we push away we play นะคะ เมื่อทำไมลูกในขณะที่เราจะวางกระทงไปเนี่ย เราก็จะอธิษฐานขอพรใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะปล่อยกระทงลงไปในแม่น้ำ We can see better day นะคะ ก็ขอให้พวกเราได้เจอกับสิ่งที่ดีๆในวันข้างหน้านั่นเองนะคะ ในเนื้อเพลงก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ ได้ฟังเพลงลอยกระทงในเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเราได้รู้ความหมายของเพลงลอยกระทงกันแล้วนะคะ ทีนี้เด็กๆก็จะต้องลงมือทำแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปนะคะ วาดรูปกระทงค่ะ ให้คัดตามรอยประตรงนี้ก่อนนะคะคำว่ากระทงแล้วก็วาดรูปกระทงใบตองของเด็กๆเลย กระทงนะคะมีส่วนประกอบของอะไรบ้างคะเด็กๆ ส่วนประกอบของกระทงนะคะก็จะมีดอกไม้ใช่ไหมลูก ดอกไม้มีต้นกล้วยนะคะ มีธูปเทียน มีใบตอง แล้วก็มีไม้กลัดนะคะ เด็กๆก็วาดรูปกระทงมาด้วยนะคะ ต่อไปค่ะในหน้าที่ 31 ที่นี่เราก็จะมาเรียนรู้คำศัพท์กันแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกหัดอ่านออกเสียงคำศัพท์ แล้วก็จับคู่ภาพกับคำที่มันสัมพันธ์กันนะคะเด็กๆลองมาดูเลยค่ะ ในหน้านี้นะคะในหน้าที่ 31 ตรงนี้นะคะ ลูกดูนะคะเดี๋ยวครูจะซูมให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ เรามาดูกันตรงนี้เลยคำแรกค่ะ คำนี้เราจะอ่านว่า pray P R A Y pray แปลว่าการอธิษฐานขอพรนะคะ ต่อไปตรงนี้ค่ะ กระทงใช่ไหมคะ กระทงนั่นก็คือกระทงนั่นเอง กระทงใบตองที่มีดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็มี ใบตองใช่ไหมคะทำเป็นกลีบดอกนะคะ ต่อไปค่ะ river river แปลว่าแม่น้ำต่อไปค่ะ full moon full moon ตรงนี้นะคะ full moon แปลว่าพระจันทร์ที่มันทำไมลูก พระจันทร์เต็มดวงนะคะเด็กๆ อีกรอบหนึ่งนะคะ pray อธิษฐาน กระทงก็คือกระทง river แม่น้ำแล้วก็ full moon นั่นก็คือพระจันทร์เต็มดวง ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์ตามรอยประตรงนี้นะคะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่ที่มีสัมพันธ์กับภาพนะคะ เด็กๆลองดูสิคะลูกเอาคำนี้คำว่า pray แปลว่าอธิษฐาน เราลองมาดูสิคะว่าตรงไหนนะที่มีคำว่า pray มีตัวสะกดใต้รูปภาพนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นเข้าหากันเลยนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆทำการบ้านมา2หน้านะคะ นั่นก็คือว่ารูปกระทงกับโยงเส้นให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ เด็กๆคะการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในน้ำนะคะ เด็กๆก็ต้องเลือกกระทงที่ช่วยในการรักษาสิ่งแวดล้อมในน้ำค่ะ มีอะไรบ้างคะเด็กๆ สิ่งที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมในน้ำนั่นก็คือกระทงที่ทำมาจากใบตองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นกระทงที่ทำมาจากขนมปังก็ได้ใช่ไหมคะ สามารถเป็นอาหารปลาได้ด้วยนะคะ แล้วก็กระทงเนี่ยที่ไม่รักษาสิ่งแวดล้อมในน้ำเลยนะคะ เด็กๆไม่ควรที่จะนำมาลอยกระทงนั่นก็คือกระทงที่ทำมาจากโฟมนั่นเองค่ะ เพราะว่าโฟมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ย่อยสลายยากมากเลยนะคะ ก็ทำให้เกิดมลพิษด้วยนะคะ จึงไม่นิยมนะคะนำมา ใช้ในการลอยกระทงกันนะคะเด็กๆ เด็กๆคะวันนี้นะคะให้เด็กๆไปเปิดเพลงฟังนะคะ เพลงลอยกระทง แล้วก็ให้เด็กๆโยงเส้นแล้วก็คัดตามเส้นประนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้มีทั้งหมด 4 คำนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ส่งการบ้านให้คุณในไลน์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ